สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่เพ่นกลับมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ ตอนบ่ายแล้วเนาะตอนนี้เนาะค่ะ ย่าขวัญเพิ่นก็มาแล้ว เพ่นก็จะพา เอฟ ซี ไปขอแนวทางฮานอยจากย่าขวัญนะคะ อยู่บ้านเพิ่นเองเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศแดดร้อนหลายเนาะผู้ใดก็บ่อยากออกจากเรือนเนาะค่ะย่าขวัญเพิ่นก็ไปทำธุระมา ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะ เอฟ ซี อยู่บ้านผู้ใดฮ้อนแน่ค่ะ โอ้ยฮ้อนแดดจนสิไหม้เนาะค่ะ เอฟ ซี จนบ่อยากออกเรือนเลยค่ะ ค่ะก็เข้ามาแล้วเด้อค่ะ เพ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง Channel ให้แม่เพนด้วยเด้อค่ะ เพื่อให้กำลังใจแม่เพนในการหาแนวทางดีๆ จาก เซียนต่างๆเนาะค่ะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะ เบิ่งว่าย่าขวัญเพิ่นจะอยู่เรือนบ่เนาะ ค่ะ อ๋อกินข้าวเที่ยงบ่ กินข้าวเที่ยงบ่นี่ ไปไสมา ไปไสมา
พาเพิ่นเป็นธุระนะ
อ๋อ
เอาของให้เพิ่นนะเพิ่นเป็น
หมานบ่เมื่อวานนี่ เจ็บจุกคัก จุกจนเจ็บ เจ็บจนจุก ปากบ่ออกเลย
นี่กะทิ
แม่นค่ะ YouTube ทำอะไรครับทำไมไปไปเล่นกับน้องครับ ไปเล่นกับคำแพงไหม
ใช่ไหม
คำแพงอยู่ห้องแอร์เย็นสบายเลย
ถึงมาก
สวัสดีค่ะ ดอลลาร์ Channel ค่ะ นี่ค่ะ ช่องดอลลาร์ Channel นะคะ
แชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาแต่พี่น้องมาไปมาขัดเพิ่นเจ้าบ้านไปหาหมา
ไปใส่มาเนี่ย
ไปหาพาเพิ่นไปหาหมอ
เพิ่นพา <laughs> เมื่อกี้คือได้ยินว่าเพิ่นพาเพิ่นไปหาหมา <laughs> พาเพิ่นไปหาหมอนะ <laughs> ค่ะ
อืม
มันจังไดเนี่ย
น้องได้อาบ
หมานบ่เมื่อวานนี่
โอ๊ย ได้หาตัวก็สิได้เลี้ยจักบาท
เอ้ยยังดีตัวหาตัว
ยังไข้ก็บ่ถือ
ยังใครก็บ่ถึกแหล้วเนาะเพิ่นเจ็บจุกจน <laughs> ปากบ่ออกเลย โอ้ยเมื่อวานนี้อาจารย์สวัยส่งมาให้สามคู่เอง เพิ่นบ่เอาแหม เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหกให้แค่นั้น เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับเก้า
เออจะเสียดายนะ
แม่น เพิ่นยังว่าโอ๊ยเจ็บแค้นในใจ อาจารย์สวัยว่าดีใจเลขเจ้าของเลขตัวเองเข้า แต่ว่าไม่เห็น เอฟ ซี คนไหนทักมาหาเลยเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเพื่อเป็นกำลังใจเพิ่นว่า แต่ว่า เพิ่นบอกอยู่แต่เฮาบ่ซื้อก็เลยเจ็บคัก
เจ็บใจเจ็บ
เจ็บ
เจ็บใจเลยวะ
เจ็บใจเลย ย่าจอมเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าถูกสามโตบ่
ถือสามตัวแต่ว่าเอิ้นว่าว่าตรวจเบิ่งแล้วมันถือแตะโตด
ป้า แม่นบ่ถูกโตบ่ตรงบ่อ๋อ
เพิ่นบ่กลับ เพิ่นอัน
มัน
เลขเพิ่นเก้าเก้าเจ็ดศูนย์มันไปทูบอยู่หั่นแหมเฮียน
ได้ยินว่าจุดธูป อ๋อ
ยายแหม
แม่นบ่
มื้อนั้นนะมื้อที่ข่อยพาคำแพงไปเล่นหั่นน่ะ
แม่นบ่เพิ่นบ่ฮู้
ตะติดหมวดเพิ่น
มีแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าเพิ่นไปหาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นให้ซื้ออีหยังก็เจ็ดเก้าสี่
เฮ็ดอันนั้น
อ่า เพิ่นว่าปู่
เก้าแปดสี่
เออเก้าแปดสี่เนาะเพิ่นบอกว่าปู่
เพิ่นเอามานั่น
แม่นเก้าแปดสี่ปู่อยู่ไสเพิ่นมาบอก
ผู้อั่นอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นเอามา
อืม
เชื่อมา
แต่ว่าอันเลขจุดธูปเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่น
เก้าแปดสี่ บ่บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้บอกเจ้าอยู่
แม่น
งวดนี้บ่ได้บอกลูกบอกหลานหมดทุกคนเพิ่นว่า
อืม เพิ่นบอกแต่อันโตปู่เอาให้
เนี่ย
เมื่อเช้าวานนี้
จุดธูปเพิ่นบ่นั่น
ค่ะ
บัดนี้เห็นเลขเห็นแล้วบ่เลขจุดธูปเพิ่นเหมือนงวดเนี่ย
บ่
จุดไว้เฮียนนั่น
เฮียนยาเฮียนใหญ่เฮียนยาหลุยน่ะ
เฮียนยามหลี
อ๋อค่ะบ่บ่ได้เห็น
อีหยังหก หกแปดหนึ่งแบบนั้นนี่ล่ะ
เพิ่นจุดต่องวดเลยบ่
จุดแล้วจุดแล้ว
อ๋อ
งวดก่อนก็จุดแบบนี้ล่ะ
เพราะว่า อ๋อ
จุด
แม่นบ่
แต่ว่าข่อยไปเบิ่งข่อยบ่เห็นเก้า
แม่นบ่
ข่อยเป็นแปดกับสามข่อยก็เอาแปดใส่
เอ้า แม่นบ่
ข่อยเชื่อว่าก็บ่ได้บ่ได้เจ้าโชคคือโง่เพิ่น
<laughs> บ่ได้โศกเอ อยากลมก็ได้แม่นบ่
ได้หมดทุกคน
ได้เบิดเฮียนโอ
ได้หมดเฮีย้น
ย เนาะมีแต่เฮานี่ล่ะมีแต่เพิ่นนี่ล่ะ
ลุงปานก็ได้ ยายสันก็ได้เพราะว่ามันเลขตรงกับเลขลูกเพิ่น
บ่มีโชค อ๋อค่ะ
ได้หมดทุกคน
เอา เอาผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำเนาะเออผู้ใดบ่มีโชคก็สู้ต่อ
ดีใจนำเนาะ สามตัว
<laughs> ใจมัก <laughs> เอาใหม่เนาะค่ะตั้งใจใหม่ค่ะเอา
ตัว แดง ใส่ไม้เอาไม้
มาขอแนวทางฮานอยจ้ะยามื้อนี้
อ่าห้าหน่อย
ค่ะ
ว่าสิไปหายอยู่ม่าน
มันร้อน มันร้อนหลายแม่นค่ะ
มันหอดก็เลย อืม
นี่บ่ค่ะอ๋อนี่ค่ะได้มาแล้วค่ะ เอฟ ซี สองหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดสี่สองสี่สี่สามสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามเนาะตัวเขียวเขียวนี่
ตัวเขียวๆตัวเด่น ตัวเด่น
จะเป็นตัวเด่นเนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเพ่นจะเอาไปเขียนให้เด้อค่ะ
ห้าสี่
เพ่นจะเอาไปเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งเนาะค่ะ
ห้าสี่เป็นยังไงบ้างกับห้าสี่
มื้อนี้ฝันดีบ่ค่ะย่า
มือนี่ จัก จำบ่ได้เลยมัน จำบ่ได้ที่หนึ่งบ้าน
บ่ได้นอนหลับดีโพด
นอนรับดี
<laughs>
ตื่นรู้
ค่ะ
นี่แม่นสิเป็นน้ำหมาสิกัดเพิ่นนี่แหละ
มากัดไผ
มากัด ยายล่ะยายเสร็จมาให้พาไปหาหมอ
บ่ อ๋อหมาเห่าบ่
หาดิ
แม่นบ่
จังว่าได้พาเพิ่นไปหา
ปีโป้หั่น
ปีโป้น่ะ
อ๋อ
ปีโป้เพิ่นเอาแต่พี่แต่น้องเพิ่นบอกคนอื่นเข้าบ้าน
เออ เออแม่นอยู่ดอก
คนอื่นเข้าบ้าน
แต่บางเทื่อเพ่นมามันยังค้างใส่มันจำบ่ได้
บ่ได้ เมื่อนั้นน่ะผ่าหัวหนามันยังข้างใส่คือกัน
มันร้อนแน่ อากาศร้อนแน่
แม่น
มันเลยอันนั้นนิสัยมันหงุดหงิดหมา
วางสั่นละเพิ่นก็วางสั่น
ค่ะ ค่ะเอาก็ขอบคุณย่าขวัญหลาย ๆ เด้อค่ะเนาะ
จ้า
สำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี กับย่าขวัญมื้อนี้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะคะเนาะค่ะเอาเดี๋ยวเพื่อนจะไปเขียนให้เบิ่งนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ของย่าขวัญเนาะ
เด่นสี่เนี่ย
ค่ะ
เด่นสี่
เด่นซีบ่มื้อนี้ค่ะ
เด่นสี่
มื้อนี้เด่นซีเนาะค่ะ ของย่าขวัญ
เด่นสี่
ค่ะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ
หมู่บ้านก็หลักสี่ว่างั้น
ค่ะ นี่เนาะค่ะเอฟ
เด่นสี่อยู่
ซีเพ่นก็เอามาเขียนให้ เอฟ ซี แล้วเนาะเพ่นเขียนให้ เอฟ ซี แล้วค่ะของย่าขวัญวันนี้เนาะค่ะ วันที่สองเมษายนเนาะสองห้าหกหกอ่าฮานอยย่าขวัญเพิ่นจับคู่มาให้ก็มีสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่
กินน้ำอิ่มก่อนว่าสิกินยา
เจ็ดหนึ่งสองสี่
ยาเสร็จแล้ว
สี่สามแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเนาะค่ะ
ยาที่มันว่า
เอฟ ซี
ยาที่แม่
ย่าเพิ่นเน้นให้ที่หนึ่งสี่
มาให้แม่แหน่แม่ไปใส่สินี่
เจ็ดสี่แล้วก็สองสี่สี่ศูนย์ค่ะ
น้ำอยู่นี่
เอฟ ซี นี่ค่ะย่าเน้นให้ที่สี่คู่เด้อค่ะนี่ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้นะคะ ให้มาก็มีสองหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่สองสี่สี่สาม
นี่ว่า
สี่ศูนย์
ว่าสิไปล้างสล่างเจ้าสล่างหน่อยที่มีอยู่
แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเนาะ
ขอน้ำมันก็ตู้
เน้นที่หนึ่งสี่
เรียไป
เจ็ดสี่สองสี่แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะค่ะ
เอาโจ้มันไปหยังที่ได้จ้างมันไปเอาไม้
ได้แนวทางดีๆ เด็ดๆไปแล้วก็ขอให้ เอฟซีทางช่องนะคะเฮงๆรวยๆ
โอ้มันบ่เมาแล้วบ่
ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ
มันก็ว่ามันสิได้อยู่แล้ว
เนาะค่ะ มาเบิ่งเพิ่นกินข้าวนำกันเพิ่นกินข้าวกับหยังเอาย่าขวัญบ่กินข้าวติ
บ่กินแล้ว
มากินนี่ละพี่
กินมีกะทิติแซ่
อยากเนี่ย
แซ่บบ่เอาเลยค่ะ กินแล้ว เพิ่นเฮ็ดแกงอัน แกงเห็ดบดกับอัน
หน่อย
กับอันอีหยังก็
หน่อย
กับผัดผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่โป้
นะ
นี่บ่กัดเพิ่นเฮ็ดหยังหืมชอบแต่แนวยากให้
จังซั่นนะว่า
เพิ่นแท้
มันบ่เคยเป็นมันก็จังเป็น
มันอากาศร้อนเนี่ย เอาขอบคุณย่าขวัญหลายๆเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวแม่เฮียนก่อนคำแพงสิทาเนาะไป
เอาคำแพงต่อ
เอาคำแพงต่อ
คำแพงสี่ให้
เอาสุดท้ายนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็เขาไปสั่งได้ค่ะตำไทยตำลาวเด้อค่ะ ที่บ้านเฮงซับแปดแปดนะคะ รอรับใช้ให้บริการ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกวันเด้อค่ะ เชื่อใจได้ไว้ใจได้เนาะค่ะ เพราะว่าเพนก็ใช้บริการอยู่ทุกวันนะคะ เนาะกะเพ่นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เฮงเฮงรวยๆ ปังๆ เนาะค่ะ เพราะว่าปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วเนาะ เดือนใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีไปนำกันเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้ว ได้แนวทางฮานอยจากย่าขวัญมาฝากมาต้อน เอฟ ซี แล้วเนาะ เพ่นก็ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ บางเทื่ออาจจะเป็นคลิปของปู่สี่ศูนย์กับปู่สี่หาเนาะถ้าว่ามาช้าเพ่นก็จะลงทางกลุ่มให้เด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะอ่าวันอาทิตย์แน่แล้วก็ปู่อาจจะติดกิจเนาะเพราะว่าบ่เห็นส่งมาให้เทื่อเนาะค่ะพี่พหัสก็ขอไปแล้วแต่เช้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ